ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจขายส่งน็อตสกรูราคาถูก วันนี้จะมาเปรียบเทียบใบโรตารี่จอบหมุนระหว่างยันมากับคูโบต้า ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ อันแรกนะคะใบโรตารี่ยันมาเราจะเห็นได้ว่าใบโรตารี่ยันมานั้นจะมีฝั่งเฉียงนะคะ ของเขาจะเฉียงเนาะระหว่างรูน็อตเนาะถ้าฝั่งเฉียงอยู่ฝั่งซ้ายมือเราจะเรียกตัวนั้นว่าฝั่งซ้าย ถ้าอยู่ฝั่งเฉียงอยู่ขวามือ เราจะเรียกว่าฝั่งขวานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นใบโรตารี่คูโบต้าส่วนคูโบต้าเราสังเกตง่ายๆ คือจะเป็นเว้านะคะ ของเขาจะเป็นเว้า ถ้าเว้าอยู่ฝั่งซ้ายมือเราจะเรียกว่าฝั่งซ้ายหรือข้างซ้าย ถ้าเว้าอยู่ขวามือเราจะเรียกว่าฝั่งขวาหรือข้างขวานั่นเองนะคะ ใบโรตารี่มีทั้งหมด 54 ใบ ข้างละ 27 ใบนะคะ รวมกันเป็น 54 ใบ ความหนาใบโรตารี่ตัวนี้หนา 7 มิลนะคะ หนามากสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ทักเพจขายส่งน็อตสกรูราคาถูกแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย